แม้กระทั่งนักปรัชญานักคิดต่างๆเนี่ยที่เรียนอ่านหนังสือมาเป็นร้อยเป็นพันเล่มเนี่ยยังขัดแย้งย้อนแย้งในตัวเองเลยมีอะไรให้ย้อนแย้งเยอะแยะไปหมดเลยคิดจะหาทางออกมนุษย์ว่ามนุษย์จะใช้ชีวิตบนดุนยายังไงจึงเกิดเป็นลัทธิ นิสเสรีนิยมอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดที่เรารับรู้กันเนี่ยคิดว่าจะมนุษย์จะใช้ชีวิตบนโลกนี้ยังไงดียังไงเหมาะยังไงไม่เหมาะอะไรดีอะไรชั่วพวกนี้เป็นใครมาจากไหนพวกนี้เป็นพวกที่เกิดมาไม่กี่วันไม่กี่ปีที่แล้วแล้วมานั่งคิดอะไรแบบนี้พวกนี้น่าสงสารจะไม่รู้จักอัลลอฮ์ตั้งแต่ต้นไม่รู้จักว่าอัลลอฮ์คือใครอัลลอฮ์ประทานคัมภีร์มาเป็นทางนำยังไงไม่รู้จักแต่ต้นไงเวลาไม่รู้จักแต่ต้นแต่ฟิตรอมันอยู่ในหัวสมองไงเฮ้ยเราต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงความเป็นมนุษย์มันมีฟิตรอตรงนี้อยู่แต่สัตว์ไม่มีสัตว์ไม่มีอะไรแบบนี้แต่มนุษย์เนี่ยคุณจะเกิดมาแบบเป็นใครยังไงไม่นับถือพระเจ้ายังไงแล้วแต่แต่ฟิตรอคุณมีว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงบนโลกนี้อะไรผิดชอบชั่วดีอะไรควรอะไรไม่ควรคุณมีจิตสำนึกตรงนี้อยู่เนี่ยอัลลอฮ์ฝังมาอัลลอฮ์ใส่จิตสำนึกตรงนี้มาแล้วอัลลอฮ์กับให้รอซูลให้คัมภีร์มาชี้นำไงว่าเดี๋ยวจะบอกคำตอบให้แต่มนุษย์พวกนี้ไม่รู้ไงก็เลยต้องหาคำตอบกันเองไงก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเละตุ้มเป๊ะเลยเอเทสเป็นกลุ่มคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตน้อยสุดเพราะความเป็นหนึ่งมีน้อยสุดกระจัดกระจายกันไปคนละทางสองทางเพราะฉะนั้นให้เรามั่นใจอิสลามคือคำตอบที่ชัดเจนของชีวิตชัดจากกุรอานชัดจากคำสอนท่านนบีสอนเอาไว้แล้วก็ลงล็อกหมดเลยทุกชนิดทุกอย่างนะครับแม้ว่าจะเป็นเรื่องดุนยาก็ตามคุณประสบปัญหาอะไรเข้าหาอัลลอฮ์ก่อนละหมาดก่อนปรึกษาผู้รู้ก่อนแล้วก็ยึดมั่นในกุรอานให้เป็นคัมภีร์ของชีวิตจริงๆทำให้เป็นรูปธรรมให้ได้จริงๆอินชาอัลลอฮ์เราจะประทานชีวิตที่ดีให้นะครับสำหรับเรานะครับทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าอัลลอฮ์ก็จะประทานชีวิตที่ดีให้ยิ่งยิ่งกว่าอย่างแน่นอนอย่างเทียบไม่ได้คือได้เข้าสวรรค์ตลอดกาล